ใบด้วย เอาสีนี้
สีอะไรครับ
สีม่วง
โอเค
สีม่วงครับ
ครับ
สีนี้หลาวหมดแล้วมันแหลม
ครับ ระบายเลย
ถ้ามันพังก็ลบ
ครับ
มันพังแล้วอ่ะ
ยังไม่พัง
เนี่ยมันแตกแล้วอ่ะ
ไม่เหล่าแล้วสิ
ไม่เล่าแล้ว
นั่นอะไรอ่ะ ไข่ไม่ระบาย ไข่ระบายสีอะไร
สีม่วง
ไข่เน่าเลย
ไข่เน่าหรือไข่เป็ด ไม่ให้ไข่หมา ไข่แดง เอ้า สีหัก เอาทำสีเลย เอาสีหน่อย เอา